ภารกิจวันนี้นะคะ พากัญญาไปอาบน้ำค่ะ ระหว่างทางเนี่ยกัญญาชอบเมารถเนาะมีน้ำลายฟูมปากนิดหน่อย แล้วก็ระหว่างรอกัญญาอาบน้ำเนี่ยก็ไปหาติ่มซำกินรองท้อง ระหว่างรอกัญญาเนาะกินไปได้สักพักเดียวเท่านั้นแหละทางร้านโทรมาบอกว่าน้องขู่จะกัดอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ยอมให้เข้าใกล้เลย ก็เลยต้องไปรับกลับค่ะ อีกัญญากูอาบให้มึงเองก็ได้
มึงไม่ต้องบ่นเลย
อาบน้ำแมวทีไรประหนึ่งทำศึกสงคราม
อะไรจะไปไหน ไม่ต้องนั่งเฉย
มันบ่นไม่หยุดเลยทุกคน
ๆก็มีน้ำอุ่นให้อาบดีๆมึงไม่อาบมึงไปกัดเขาทำไม หืม อะไร ไม่ต้องบ่นเลย ขู่แล้วหนึ่ง
เบิ้มเคยเห็นคลิปใน TikTok อะที่เขาอาบน้ำแมวแบบสบายๆ แมวอยู่นิ่งๆ ให้อาบอย่างใจเย็นๆ จะบอกว่าโคตรอิจฉา moment นั้นเลยอะ
สภาพ <laughs> เรียบร้อยแล้ว เก่งมาก
มองบนแล้วหนึ่ง หลบหน้าแล้วสอง งอนแล้วสาม
เอ้ย ใจะเย็นๆไว้เฮ้ย ก็ไม่อยากไปอบเองอ่ะเขามีเครื่องอบแมวให้ ก็ไม่เอาอยากจะโดนน้ำเย็นๆไดร์เป่าผมมึงก็กลัว เดี๋ยวเจอไดร์เป่าผมอีกแล้วรอบหนึ่ง
นี่ให้ตากแดดอ่อนๆ อีกสัก 5 นาที 10 นาที เงียบกูแล้วหนึ่ง สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าชงเหล้าง่ายกว่าอาบน้ำแมวเยอะเลยค่ะ